สวัสดีครับทุกคนครับผม nuenglc นะครับสำหรับสาระครับดีใน EP นี้นะครับจะขอออกนอกประเทศไปสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยหลอนกันในประเทศมาหลายคนนะครับกำลังลุ้นนะครับว่าจะมีเรื่องหลอนๆในจังหวัดของตัวเองบ้างหรือเปล่านะครับพี่เล่าเรื่องจังหวัดนี้ให้ฟังหน่อยจังหวัดนู้นให้ฟังหน่อยนะครับสัญญาเลยครับว่าถ้าเกิดว่าครบ 100,000 ซับเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ครบทุกจังหวัดเลยครับในส่วนของสาระครับดีใน EP นี้นะครับจะเป็นสาระเกี่ยวกับต่างประเทศสักนิดหนึ่งแล้วนะครับเป็นโศกนาฏกรรมที่ถูกบันทึกไว้ในจารึกประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับว่าความโหดร้ายแบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับมันรุนแรงและโหดร้ายโหดเหี้ยมมากกว่าค่ายกักกันที่นาซีซะอีกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยนะครับเป็นเรื่องของเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบุกโจมตีเมืองจีนครับสงครามโลกเนี่ยก็ย่อมมีการรบราฆ่าฟันกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ทำไมเหตุการณ์นี้นะครับถึงได้รับความสนใจเป็นพิเศษครับนี่คือเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นนะครับบุกโจมตีเมืองนานกิงไม่เพียงแต่รบราฆ่าฟันเพื่อตีชิงเมืองแต่สิ่งที่ชาวจีนรับไม่ได้นั่นก็คือการฆ่าข่มขืนหญิงทุกเพศทุกวัยครับเหตุการณ์นี้นะครับหลายๆคนจะรู้จักกันดีครับว่านี่คือโศกนาฏกรรมนานกิงเป็นหนึ่งในเหตุการณ์นองเลือดอันโหดร้ายนะครับที่เกิดขึ้นในอดีตเราเลยนะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูชื่อเมืองนานกิงนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่านานกิงนี้เนี่ยคือเมืองหลวงในอดีตของประเทศจีนมาก่อนนะครับในประวัติศาสตร์นี้นะครับว่ากันว่าเหตุการณ์สังหารหมู่นานกิงนี้เนี่ย มีชาวนานกิงนะครับที่เสียชีวิตอยู่ราวๆประมาณ 250,000 ถึง 300,000 คนกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งหนึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตที่มากนั้นนะครับคือผู้หญิงครับไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่วัยรุ่นคนแก่นะครับล้วนถูกฆ่าข่มขืนทั้งหมดครับในส่วนของสาระครับดีใน EP นี้นะครับเราจะมาย้อนรอยประวัติศาสตร์อันโหดร้ายนะครับที่เกิดขึ้นจริงๆบนโลกเรานะครับเรื่องราวนะครับเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาปี 2480 นะครับหลังจากที่กองทัพญี่ปุ่นนะครับยึดเมืองเซี่ยงไฮ้ได้ไม่นานครับก็เริ่มที่จะขยายอำนาจอาณาเขตนะครับไปยังเมืองหลวงของจีนในสมัยนั้นก็คือนานกิงนั่นเองครับก่อนที่จะเข้านานกิงนะครับทหารญี่ปุ่นนะครับได้บุกโจมตีเมืองซูโจวนะครับและได้สังหารประชากรในเมืองนะครับราวๆเกือบ 350,000 คนเนี่ย ฆ่าทิ้งทั้งหมดครับเมืองนี้เหลือเพียงแค่500 คนเท่านั้นเองครับจากการสังหารของทหารญี่ปุ่นนะครับจนกระทั่งรุ่งสางของวันที่ 13 ธันวาคมทหารญี่ปุ่นเนี่ยได้บุกโจมตีเมืองนานกิงครับโดยใช้เวลาบุกโจมตีเมืองนานกิงนะครับเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นครับแต่มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เหตุการณ์สังหารหมู่เหมือนเมืองอื่นๆครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเหตุการณ์นานกิงจะไม่เป็นที่จดจำครับหากทหารญี่ปุ่นไม่ทำสิ่งนี้ครับหลังจากเข้ายึดเมืองนานกิงได้นะครับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มเข่นฆ่าชาวจีนอย่างโหดเหี้ยมครับโดยไม่มีความปราณีใดๆนะครับบางรายนะครับถูกฆ่าหันศพนะครับแล้วนำศพเนี่ยไปโยนให้สุนัขกินบางรายเนี่ยโดนทรมานหลากหลายวิธีมากๆเลยนะครับแต่วิธีที่โหดร้ายอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือทหารญี่ปุ่นนะครับจะผูกชาวนานกิงนะครับไว้กับแผ่นไม้กระดานนะครับแล้วนำแผ่นไม้กระดานนี้นะครับ วางเรียงกันที่พื้นครับเป็นจำนวนมากนะครับและให้รถถังเนี่ย ค่อยๆวิ่งทับทีละร่างทีละร่างไปจนเสียชีวิตนะครับนอกจากการเข่นฆ่าแล้วเนี่ยก็ยังทำการนำเชลยต่างๆมาทำการตัดศีรษะหรือแม้กระทั่งควักตับไตไส้พุงออกมานะครับบางรายนะครับโดนหนักถึงขั้นชนิดที่ว่าถูกตัดต่อพันธุกรรมร่างกายเลยครับอย่างเช่นที่ว่าตัดแขนซ้ายของคนนี้นะครับไปต่อกับแขนซ้ายของอีกคนหนึ่งบางรายนะครับก็ถูกตัดหัวแล้วไปต่อกับอีกคนหนึ่งนะครับบางรายก็ถูกตัดแขนซ้ายมาสลับกับแขนขวานะครับซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้หรอกครับเพราะว่ามันคือการตัดเซลล์ออกไปแล้วนะครับไม่ได้มีการต่อเซลล์ให้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับเพราะเนื่องจากว่าในสมัยนั้นนะครับไม่ได้มีวิวัฒนาการในการต่อเซลล์อะไรมากมายนะครับอาจจะเป็นเพียงแค่ว่าการตัดแล้วก็มาเย็บต่อกันเฉยๆครับกลายเป็นคนที่ไม่มีแขนนั่นเองครับสุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตลงไปครับแต่สิ่งที่ทำให้ชาวจีนเนี่ยโกรธแค้นมากที่สุดครับไม่ใช่เป็นการฆ่าฟันหรือว่าการมาตัดต่อพันธุกรรมอะไรนี้นะครับสิ่งที่ชาวจีนนั้นรับไม่ได้จริงๆครับกับพฤติกรรมของทหารญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะครับนั่นก็คือข่มขืนกระทำชำเราผู้หญิงครับหญิงชาวจีนนะครับถูกทหารญี่ปุ่นนะครับข่มขืนเนี่ยมากกว่า 20,000 คนนะครับภายใน 4 สัปดาห์และมีความทวีคูณขึ้นเรื่อยๆไม่มีท่าทีว่าจะลดลงเลยนะครับว่ากันว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เลือกข่มขืนเฉพาะคนครับแต่ทหารญี่ปุ่นนะครับข่มขืนทุกคนที่เป็นผู้หญิงครับทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพนะครับไล่ตั้งแต่ชาวนาเด็กนักเรียนคุณครูหรือแม้กระทั่งระดับ CEO ผู้บริหารคนงานอาจารย์รวมไปถึงคนแก่แม้กระทั่งเด็กเนี่ยก็ไม่เว้นครับบางรายนะครับเมื่อถูกข่มขืนเสร็จแล้วเนี่ยก็ถูกฆ่าครับหรือบางรายนะครับที่ไม่ถูกข่มขืนนะครับก็ถูกกระทำชำเราอย่างอื่นและก็ฆ่าทิ้งเช่นเดียวกันครับนักประวัติศาสตร์ชาวจีนเนี่ยได้ลองทำการรวบรวมข้อมูลนะครับว่าในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่นานจิงแล้วเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ากองทัพญี่ปุ่นเนี่ยสังหารชาวนานจิงไปมากกว่า 300,000 คนนอกจากความโหดร้ายการข่มขืนแล้วความโหดร้ายอำมหิตของทหารญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะครับไม่เพียงแต่เท่านี้นะครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในสมัยนั้นนะครับที่รอดออกมาได้เนี่ยก็เล่าให้ฟังครับว่าทหารญี่ปุ่นนะครับ จับคนประมาณ400คนเนี่ยล่ามติดกันเป็นชุดๆครับค่อยๆยิงเรียงคนเลยครับเพื่อความแน่ใจครับหากใครที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะจะถูกยิงทิ้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งเลยครับและหลักฐานสำคัญที่สุดในสมัยนั้นนะครับ นั่นก็คือเสียงบันทึกของสาธุคุณจอห์นมากีนะครับ เป็นนักสอนศาสนาชาวอเมริกันนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ในสมัยนั้นครับ เล่าให้ฟังว่าทหารญี่ปุ่นนะครับ ไม่เพียงแต่สังหารเชลยศึกทุกคนนะฮะแต่ยังเข่นฆ่าชาวเมืองทุกเพศทุกวัยนะครับจึงได้จัดตั้งเขตปลอดภัยสากลขึ้นมานะครับโดยร่วมกับชาวตะวันตกอื่นๆอีกนะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชาวจีนให้รอดพ้นจากความโหดร้ายของทหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเพื่อป้องกันการถูกข่มขืนจากทหารญี่ปุ่นครับว่ากันว่าหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะครับถึงกับลงหนังสือพิมพ์เลยนะครับว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยกำลังแข่งขันกันครับว่า ใครจะสามารถเก็บศพได้จำนวนมากที่สุด หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าศพของเชลยศึกที่ถูกทหารญี่ปุ่นฆ่าเขามีวิธีการจัดการยังไงครับ บางก็ว่าเอาไปฝังดิน แต่สิ่งแท้จริงแล้วนะครับที่ทหารญี่ปุ่นทำกับศพของชาวจีนในสมัยนั้นนะครับ นั่นก็คือการนำศพส่วนใหญ่นะครับไปทิ้งในแม่น้ำแยงซีเกียงราวๆเกือบจะ 300,000 ศพเลยนะครับ ในสมัยนั้นนะครับสีของแม่น้ำเนี่ยกลายเป็นสีแดงฉานไปทั่วตลอดทั้งเส้นแม่น้ำเลยนะครับ ซึ่งความโหดร้ายต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับชาวนานกิง ถึงแม้สงครามโลกครั้งที่ 2 จะจบไปเพราะว่าญี่ปุ่นนะครับพ่ายแพ้ แต่เนื่องจากเหตุการณ์สังหารหมู่ในนานจิงนี้เนี่ย ทำให้ความสัมพันธ์ของจีนกับญี่ปุ่นนะครับตกต่ำครับไม่สามารถที่จะฟื้นคืนมาได้เช่นเดิมครับประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ย ก็ถูกบิดเบือนมาโดยตลอดครับบางก็ว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เข่นฆ่าชาวจีนเช่นนี้ มีการตกแต่งเรื่องราวเพิ่มเติมขึ้นมาให้ประเทศญี่ปุ่นนะครับดูเป็นประเทศที่โหดร้ายทารุณกับประเทศจีนนะครับ แต่บ้างก็ว่าชาวจีนนะครับได้รับการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าที่บันทึกไว้ซะอีก ถึงได้แล้วนะครับ ชาวจีนก็ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจของพวกเขามานานนะครับ และชาวจีนนะครับก็พบว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้นำเหตุการณ์นานกิงนี้เนี่ยเขาจัดเข้าไปในบทเรียนประวัติศาสตร์นะครับ แต่เขียนเพียงแค่ว่าได้ทำการยึดเมืองนานกิงเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีการฆ่าข่มขืนแต่อย่างใดนะครับจึงทำให้ชาวจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพอใจมากสักเท่าไหร่แล้วครับ หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงนะครับ ก็ได้มีการ ไต่สวนข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับนำผู้กระทำผิดหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์อันเลวร้ายเนี่ยที่มีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยก็ถูกประหารชีวิตลงเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆในอดีต คนญี่ปุ่นรุ่นใหม่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ยอมรับครับว่าในอดีตนะครับบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยได้ก่อเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายกับชาวจีนจริงนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะปฏิเสธแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกเสียใจครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับสองประเทศนี้เนี่ยหลังจากปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองประเทศนี้นะครับก็กลับมามีความสัมพันธ์อันดีงามเช่นเดิมครับและได้ช่วยกันพัฒนาในเรื่องวิทยาศาสตร์การศึกษา รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับโดยที่ 2 ประเทศนี้นะครับก็ไม่ได้รู้สึกเกลียดชังอะไรกันเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วครับเพราะเนื่องจากว่าสงครามเนี่ยมันจบไปแล้ว และผู้กระทำผิดเนี่ยก็ได้รับโทษอย่างสาสมแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ค่อนข้างที่จะเลวร้ายพอสมควรเลยนะครับแม้จะไม่ได้เกิดขึ้นในไทยเรานะครับ แต่ก็อยากจะนำสาระเรื่องนี้มาให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ ว่าในอดีตนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยผ่านเรื่องราวอันโหดร้ายอะไรมาบ้างแล้วนะครับสำหรับสาระครับดีใน EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนของคุณรับฟังได้ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญนั่นก็คืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ